ของ เอ่อ เอ เอช นะครับเรามีบทวิเคราะห์ออกมาเมื่อวานเหมือนกันหลังจากที่บริษัทมี Analyst Meeting นะครับเรามีมุมมองเป็นกลางสำหรับตัวของแนวโน้มต่อจากนี้นะครับว่าครึ่งปีหลังน่าจะดีขึ้นแต่เราก็คิดว่าคงไม่ได้ดีมากหรอกเพราะว่ายอดผลิตรถยนต์มันก็ยังไม่ได้ฟื้นนะครับ สาเหตุหลักๆที่บริษัทมองว่ามันจะดีขึ้นเนี่ยมันมาจากเรื่องของการลดต้นทุนนะครับเขาก็โฟกัสในเรื่องของการลดต้นทุนมากขึ้นแต่ว่าตรงนี้เราก็คิดว่าคงไม่ได้มีนัยยะอะไรมากมายเพราะว่ามันไม่ได้มีแผนการลดต้นทุนครั้งใหญ่หรือว่ามันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนสำหรับเรื่องของการลดต้นทุนนะครับเราก็คิดว่าครึ่งปีหลังก็น่าจะยังคงแค่ทรงๆมากกว่าทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามามาดูในส่วนของตัวแผนธุรกิจก็มีการปรับแบรนด์ด้วยนิดนึงนะครับเขาทำธุรกิจโชว์รูมนะครับเปลี่ยนแบรนด์โชว์รูมจากฉางอันไปเป็นมิตซูเปลี่ยนแบรนด์จาก Ford ไปเป็น เอ็ม จี นะครับไอ้ตรงฉางอันเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะว่าอะไรคุณเพิ่งเปิด โชว์รูมรถยนต์ไฟฟ้า อี วี มาปีนิดๆยังไม่ถึงปีเลยด้วยซ้ำเนี่ยกลายเป็นว่าคุณเปลี่ยนแบรนด์แล้วมันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าตลาดรถไฟฟ้าเองนะตอนนี้อย่างที่เราเคยเล่าไปว่ามันก็ค่อนข้างจะชะลอตัวเพราะว่าคนซื้อรถใหม่เนี่ยราคารถไฟฟ้าลงเรื่อยๆแบงก์ก็ไม่อยากปล่อยกู้ก็ซื้อไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของการแข่งขันที่รุนแรงฉางอันเองก็ราคาค่อนข้างพรีเมียมนะครับทำให้ราคาเนี่ยสู้กับเจ้าอื่นไม่ได้ก็เลยเป็นประเด็นตรงนี้อยู่แต่ว่าเราไม่ได้มองว่ามันจะมีปัจจัยบวกปัจจัยลบอะไรกับการเปลี่ยนแบรนด์ตรงนี้นะครับทีนี้ถ้ามาดูในเรื่องสุดท้ายก็คือว่าราคาหุ้นนะครับถ้าจำกันได้เรามีการปรับคำแนะนำนะครับสำหรับ เอ เอช เป็น Trading Buy ก็คือเก็งกำไรอย่างที่เราเล่าไปในช่วงก่อนหน้านี้นะครับว่าราคาหุ้นลงมาเยอะมากแล้ว Trading ได้หวังการกลับตัวได้นะครับถ้าจำกันได้ผมไม่เคยบอกให้ซื้อเลยนะครับสำหรับ Sector Auto มาปีจะปีนึงแล้วล่ะตรงนี้ผมว่าก็อ่ะพอเราปรับคำแนะนำเป็น Trading Buy ปุ๊บราคาหุ้นมันวิ่งขึ้นไปเลยนะครับ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ในแค่สองสัปดาห์หลังจากที่งบออกนะครับทีนี้กลายเป็นว่าเฮ้ยมันมันมากไปนิดนึงนะครับเรามองว่ามันมากไปนิดนึงเพราะว่าระดับ พี อี ตรงนี้เนี่ยมันขึ้นมาเหลือแค่ลบ ศูนย์จุดห้า เอส ดี นะครับไม่ได้สะท้อนภาพออโต้ที่มันยังแย่ต่อไปจนถึงไตรมาสสี่นะครับเอ่อลบศูนย์จุดห้า
อืม
เอส ดี ตรงนี้มันสูงขนาดไหนมันสูงขนาดที่ว่า แซท นะครับหรือว่าบริษัทกลุ่มออโต้เดียวกันเนี่ยยังเทรดอยู่ที่ลบสองอยู่เลยนะครับหมายความว่า
อืม
gap ตรงนี้มันกว้างมากนะครับราคาหุ้น เอ เอช ขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แซท ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยนะครับบนพื้นฐานที่ไม่ได้เปลี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยอาจจะต้องปรับคำแนะนำลงอีกรอบนึงนะครับถ้าใครตามกับเรากันมาก็อาจจะหาจังหวะขายทำกำไรซะมากกว่าละตอนนี้นะครับก็เลยปรับคำแนะนำมาเป็น neutral อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าราคาหุ้นขึ้นมาสูงมากๆสิบเก้าบาทกว่าแล้วจากโลที่ตอนนั้นประมาณแค่ สิบสี่ สิบห้า บาทนะครับก็เร็วไปนิดนึงก็เลยคิดว่าตอนนี้อาจจะต้องรอหาจังหวะการเข้าซื้อใหม่นะครับราคาจะต้องอ่อนตัวมามากกว่านิดนึงราคา เป้าหมายของเราอยู่ให้ให้อยู่ที่ สิบเจ็ดบาทห้าสิบ ครับ
ครับผมขอบพระคุณครับคุณเบนครับสั้นกระชับครบทุกประเด็นฮะสำหรับกลุ่มออโต้แล้วก็ Aapico Hitech ไว้พูดคุยกันในโอกาสหน้านะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับ
ได้เลยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ